สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องอาราม ช่องของวามเองนะครับ วันนี้กวางก็จะมีแบบฝึกหัดในชุดที่ 31 มาฝากกันนะครับ เป็นแบบฝึกหัดเรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ และการหารทศนิยม 2 ขั้นตอนนะครับ ความยากง่ายจะเป็นเช่นไร เราไปพบกับโจทย์กันได้เลยครับ
นะครับมาถึงแบบฝึกหัดในชุดที่ 2.31 นะครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและการหาคำตอบนะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบนะครับการคูณและการหารทศนิยมเนี่ย นะครับขั้นตอนก็จะมีความซับซ้อนกว่าการแก้โจทย์ปัญหาละคนของจำนวนนับ นะเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับก่อนที่จะแสดงวิธีทำออกไปนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงของการทำผิดก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ เรามาดูที่คำสั่งนะครับคำสั่งก็บอกว่า วิเคราะห์จงวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบนะครับเรามาดูโจทย์ข้อ 1 กันเลยนะครับ โจทย์ข้อ 1 มีอยู่ว่า ช่างตัดเสื้อนะครับมีผ้ายาว 6.60 เมตรนะครับ นำไปตัดกระโปรง 3 เมตร ที่เหลือนะครับตัดเสื้อได้ 2 ตัว นะครับที่ใช้ผ้ายาวเท่าๆกัน นะครับโจทย์ถามว่าเสื้อแต่ละตัวใช้ผ้ายาวกี่เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้มี 2 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเหตุการณ์แรกก็คือเขามีผ้าอยู่เท่านี้ นะครับนำไปใช้ตัดกระโปรงสัก3 เมตร นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องลบกันก่อน นะครับลบกันก่อนนะลูก เอา 6.60 ลบกับ 3 ก่อนนะครับเสร็จแล้วนำไปหารด้วย2นะครับเพราะว่านำไปตัดเสื้อ2ตัวโดยใช้ผ้ายาวเท่าๆกันนะครับ เพราะนั้นตอบทีละคำถามนะครับ คำถามแรกนะครับสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเสื้อแต่ละตัวใช้ผ้ายาวกี่เมตรนะครับเขียนได้เลยครับ นะ ต่อไปนะครับสิ่งที่โจทย์บอกหมายความว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ทั้งหมดเลยนะครับเริ่มแรกเลยก็คือช่างตัดเสื้อมีผ้ายาว 6.60 เมตรนะครับ นำไปตัดกระโปรง 3 เมตร ที่เหลือตัดเสื้อ2ตัวนะครับ ที่ใช้ผ้ายาวเท่ากัน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ3สิ่ง นะมีช่างตัดเสื้อนะครับที่ใช้ผ้ายาว 6.6 เมตรนะครับ อันที่2ก็คือนำไปตัดกระโปรง 3 เมตร นะต่อไปที่เหลือ2ตัวเนี้ยนำไปตัดเหมือนกันแต่ใช้ผ้ายาวเท่ากันนะครับ ต่อไป จะหาความยาวของเสื้อแต่ละตัวได้อย่างไรนะครับก็คือนำความยาวของผ้าที่ลบแล้วนะครับ นำ มาหาร ด้วยจำนวนของเสื้อที่ตัดนะครับซึ่งก็คือ2ตัวนั่นเองนะครับเพราะนั้นเราเขียนเรียบเรียงให้เป็นประโยคนะครับ จะหาความยาวของเสื้อแต่ละตัวได้อย่างไรนะก็คือนำความยาวของผ้าที่มีอยู่ ลบด้วยความยาวของผ้าที่ใช้ตัดกระโปรง ใช่ไหมครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นำผ้าที่เหลือ นะครับหารด้วยจำนวนเสื้อที่ตัดนะครับ แล้วนำ ความยาวของผ้าที่เหลือ หารด้วยจำนวนเสื้อที่ตัดนะครับ นะเพราะนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ ในวงเล็บนะครับ 6.60 ลบ 3 นะหารด้วยจำนวนเสื้อที่ตัดคือ2ตัวนะครับเท่ากับสี่เหลี่ยม นะลูก ต่อไป ได้คำตอบเท่าใดนะครับได้คำตอบเท่าใดเดี๋ยวเราต้องไปคิดกันนะเราไปคิดกันได้เลยนะครับ 6.60 เป็นตัวตั้ง ใช่ไหมครับ 6.60 ลบด้วย 3 ในที่นี้ก็คือ 3.00 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะต้องลบกันก่อนนะครับ ทีละหลักเลยนะครับ 0 ลบ 0 ได้ 0 นะครับ 6 ลบ 0 เหลือ 6 เจอจุดใส่จุดนะครับ ต่อไป 6 ลบ 3 เหลือ 3 นะลูก เพราะฉะนั้นเหลือผ้าที่จะไปตัดเนี่ย 3.60 เมตร นะครับ เสร็จแล้วต้องไปหารด้วย 2 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหารเลยหารยาวนะครับ 3.60 หารด้วย 2 นะเท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหม เรามาดูก่อนนะครับทำให้เป็นจำนวนนับทั้งคู่นะ 3.60 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคูณ100นะก็จะได้ 360 นะครับ 2 ก็ต้องคูณ100ด้วย นะได้ 200 นะครับ เพราะนั้นตั้งหารยาวนะครับ 360 หาร 200 นะดูเลยนะครับ 200 หาร 3 ไม่ได้นะใส่ 0 นะครับ ต่อไปเป็นเลข 36 200 หาร 36 ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ หลักสุดท้ายแล้วนะครับเป็น 360 นะ 200 ไปหารได้เพียง 1 ครั้ง นะครับได้ 200 ลบออกมานะครับเหลือ 160 ใช่ไหมครับเราก็ใส่จุดแล้วเติม 0 นะครับกลายเป็นเลข 1,600 นะ2คูณอะไรได้ 16 หรือว่า 200 คูณอะไรได้ 1,600 นะครับก็คือ 200 คูณ 8 ได้ 1,600 พอดีนะครับลบกันเหลือเศษเป็น 0 นะครับซึ่งเป็นการหารลงตัวนะเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายของเราก็คือ 1.8 นะครับ เอา 1.8 มาใส่เป็นคำตอบนะครับ ตรงช่องนี้นะที่ได้คำตอบเท่าไหร่เนี่ย นะครับ 1.8 หน่วยเป็นเมตรนะครับ สรุปคำตอบว่าอย่างไรนะครับเราก็ทวนโจทย์เลยนะเสื้อแต่ละตัวใช้ผ้ายาว 1.8 เมตรนะครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยในข้อที่1นะครับความจะใส่ก้อนเมฆเอาไว้ให้นะครับว่าเป็นร่องรอยของการคิดการทด นะครับเรียบร้อยในข้อที่1ครับ ต่อไปนะครับในข้อที่2นะแม่ซื้อปลา 2.8 กิโลกรัมนะครับซื้อไก่ 3.7 กิโลกรัม นะปลาและไก่ราคากิโลกรัมละ80 บาท โจทย์ถามว่าแม่จ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ วิธีการทำก็คือเราซื้อปลากับซื้อไก่นะหนูก็เอามารวมกันก่อนนะครับเอาปลากับไก่มาบวกกันก่อนแล้วค่อยไปคูณด้วยราคา80 บาทนะลูก เพราะฉะนั้นตอบสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะครับสิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่จ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทเขียนเลยครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปสิ่งที่โจทย์บอก นะหมายความว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับมีอะไรบ้างนะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างแรกเลยก็คือแม่ซื้อปลา 2.8 กิโลกรัมนะเอาเขียนครับ ซื้อไก่ 3.7 กิโลกรัม นะ อย่างสุดท้ายก็คือปลาและไก่ราคากิโลกรัมละ80 บาทนะครับ นะเรียบร้อยครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะลูกต่อไปเราจะหาจำนวนเงินทั้งหมดที่แม่ซื้อปลาและไก่ได้อย่างไรนะครับ เราก็เขียนเลยครับ นำน้ำหนักปลารวมกับน้ำหนักไก่นะครับ นำมารวมกันนะครับ นำน้ำหนักของปลา รวมกับน้ำหนักของไก่นะลูกเสร็จแล้วคูณด้วยราคาใช่ไหมครับ นะซึ่งราคาก็คือกิโลกรัมละ80 บาท นะครับ เขียนกำหนดไปได้เลยนะครับ นะต่อไปครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะครับ เราก็เขียนเลยน้ำหนักของปลาก็คือ 2.8 ใช่ไหม บวกกับน้ำหนักของไก่ก็คือ 3.7 นะครับคูณกับราคา ซึ่งก็คือ 80 บาท นะครับเท่ากับสี่เหลี่ยมนะลูก หาคำตอบได้อย่างไรนะครับไปหากันข้างหน้าเลย นำ 2.8 นำ 2.8 นะครับบวกด้วย 3.7 ก่อน นะครับบวกกันสิได้เท่าไหร่ นะ8บวก7ได้15นะครับใส่5ทด1เจอจุดใส่จุดนะครับ2บวก3เป็น5นะ5ทด1เป็น6นะครับก็คือ 6.5 นะลูก ทีนี้ก็จะได้เป็น 6.5 ไปคูณกับ80ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปคูณกันนะลูก ทีนี้เรามาตั้งคูณในแนวตั้งกันเลยนะครับ 6.5 เราไม่ต้องใส่จุดเข้าไปนะครับคูณด้วย 80นะเขียน0เยอะออกมาจะได้ง่ายนะครับ0ใช่ไหม ต่อไป8คูณ5เป็น40นะครับใส่0ทด4 8คูณ6เป็น48 48ทดอีก4กลายเป็น52นะครับใส่52ลงไป คำตอบของเราจะต้องเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ใช่ไหมครับเพราะว่าตัวตั้งเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นได้คำตอบก็คือ520 บาทนะครับเขียน520ลงไป ทำไมถึงเป็น520เมื่อกี้มันเป็น 5,200 ใช่ไหมเราใส่จุดไป1ตำแหน่ง นะครับก็คือ 520.0 แต่เราไม่ต้องเขียนจุดลงไปนะครับเพราะว่ามันเป็นจุด0นะครับจึง ได้คำตอบเป็น520นั่นเองนะครับ ต่อไปสรุปคำตอบว่าอย่างไรนะครับ เรามาสรุปว่าโจทย์ถามอะไรนะครับแม่จ่ายเงินทั้งหมด520 บาทนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ เรียบร้อยนะในข้อที่2นะครับ ร่องรอยของการคิดความใส่ก้อนเมฆเอาไว้ให้นะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ แม่มีข้าวสาร15กิโลกรัม หุงไปใช้แล้ว12วันวันละ 0.8 กิโลกรัม แม่เหลือข้าวสารกี่กิโลกรัมนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ทำไมครับ แม่เหลือข้าวสารกี่กิโลกรัมเราเขียนก่อนนะครับ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ สิ่งแรกเลย แม่มีข้าวสาร 15 กิโลกรัม หุงไปแล้ว 12 วัน นะครับ แล้วก็หุงไปวันละ 0.8 กิโลกรัม นะครับ 0.8 กิโลกรัม ก็คือ 8 ขีดนั่นแหละนะครับ เรียบร้อย สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ 3 สิ่ง นะครับ ต่อไปเราจะหาคำตอบของปริมาณข้าวสารที่เหลือได้อย่างไรนะครับ ก็คือนำจำนวนวัน ที่หุงนะครับ คูณด้วยน้ำหนักของข้าวสารที่หุงวันละ 0.8 ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นการหุงในแต่ละวันนะครับ วันละ 8 ขีด นะ เสร็จแล้ว นำไปลบออกจากปริมาณข้าวสารที่มีอยู่นะครับ ทีนี้เราต้องเขียนเป็นข้อความออกมานะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ นำจำนวนวันที่หุง คูณกับน้ำหนักข้าวสารนะครับ เนี่ยน้ำหนักข้าวสารนะครับ ที่หุง ในแต่ละวัน นะครับ เมื่อนำไปคูณกับข้าวสารที่หุงในแต่ละวันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วจึงนำไปลบนะครับ แล้วจึงนำไปลบออกจากปริมาณข้าวสารที่มีอยู่นะครับ นะครับ เรียบร้อยนะลูก ทีนี้เราจะต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมานะครับ นะ เริ่มแรกเลย ปริมาณข้าวสารที่มีอยู่ต้องเป็นตัวตั้งนะครับ 15 ใช่ไหมครับ ลบด้วยนะ จำนวนวันที่หุงซึ่งก็คือ12วันใช่ไหมครับ คูณด้วย หุงวันละ 0.8 กิโลกรัม นะจำนวนวันคูณด้วย จำนวนข้าวสารที่หุงในแต่ละวัน นะเท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ ทีนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับในวงเล็บนะ 0.8 คูณ 12 นะครับก็เอา 12 คูณ 8 นะครับเอา 12 คูณ 8 12 8 96 ใช่ไหม เสร็จปุ๊บเราต้องตอบทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 9.6 นะลูก ตัวนี้ได้แล้ว 9.6 นะครับเพราะฉะนั้น 15 เป็นตัวตั้งใช่ไหม15 เป็นตัวตั้ง 15.0 นะครับลบด้วย 9.6 ซึ่งเป็นตัวลบเมื่อกี้นี้ เนี่ย เอามาใส่นะครับ 15 ลบด้วย 9.6 นะเดี๋ยวเราต้องยืมนะครับ0ลบ6ไม่ได้นะไปยืม 5 มานะครับจาก 0 กลายเป็น 10 จาก 5 เหลือ 4 นะครับ10ลบ6เหลือ 4 นะครับเติมจุด นะครับ4ลบ9ไม่ได้นะครับไปยืม 1 มาใช่ไหมลูก จาก 1 ก็เหลือ 0 จาก 4 กลายเป็น 14 นะครับ14ลบ9เหลือ 5 นะครับใส่ 5 ให้ตรงหลัก 5 นะครับใส่ 5 ให้ตรงหลักนะลูกเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 5.4 นั่นเองนะครับนำ 5.4 มาใส่เป็นคำตอบครับ สรุปคำตอบว่าอย่างไรนะครับสรุปว่าแม่เหลือข้าวสาร 5.4 กิโลกรัมนะครับ เรียบร้อยนะครับในข้อที่3นะครูอาร์มเขียนก้อนเมฆเอาไว้ให้นะครับ นะเป็นร่องรอยของการคิดนะครับ เรียบร้อย นะครับในข้อที่3นะจบกันไปแล้วนะครับกับการแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณการหารทศนิยม2ขั้นตอนนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะลูก ก็จะเป็นแบบฝึกหัดในลักษณะนี้อีกเช่นกันนะครับ นะเหมือนกันเลยนะครับในแบบฝึกหัด 2.32 นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ